สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอผมอีกแล้ววันนี้ วันนี้ถามกันมาให้มากนะครับว่า มีเครื่องรุ่นหนึ่งที่ผมเคยทำคลิป สี่ ปีที่แล้วเป็น Maruyama บี ซี ห้าศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรุ่นแรกที่ทำให้ Maruyama ห้าสิบ ซี โด่งดังมากนะครับ วันนี้ผมพา มาให้ทุกท่านหายคิดถึงนะครับ ไปดูกันเลยนะโอเค เราไปดูที่หัวเครื่องกันนะ หัวเครื่องตัวนี้เป็นรุ่นที่ made in Japan เลยนะครับ เป็นผลิตญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ สวยๆเลย นี่เห็นไหม นะ เป็นรุ่นแรกที่เราทำคลิปเลย สวยงามมาก เห็นไหมครับ อ่า โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ไปดูที่หางและอุปกรณ์ นี่ อ่ะ ให้ผมแนะนำเลยกกหางเขาเห็นไหม อ่า รุ่นต้นตำรับเลย นี่คือรุ่นแรกที่ผลิตญี่ปุ่น นี่ประกับแฮนด์ รุ่น บี ซี เอฟ ห้าศูนย์สองศูนย์ H R S นะครับ แล้วก็ไปดูที่หัวเกียร์สุดท้าย นี่ นะ หัวเกียร์เป็นรุ่นมีสองปีกนะครับ อ่า ตัวนี้ต้นตำรับสวยงามมากเลย หายากนะครับตัวนี้ ใหม่ๆนี่ไม่มีแล้ว นะ โอเค โอเคครับผม คือชุดนี้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ ไม่ใช่ เอ่อ เราเอามาโชว์เฉยๆ ก็ท่านใดสนใจก็ลองทักมาถามเรานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันหมดแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามก็ลองทักมาถามผมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ